พี่บอยครับ ขอ 15 อันดับประเทศที่คนทั้งโลกเกลียดมากที่สุดในเอเชียหน่อยครับ
ได้เลยครับ และนี่คือ 15 อันดับประเทศที่คนทั้งโลกเกลียดมากที่สุดในเอเชีย ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันดับหนึ่งของเอเชียเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยครับ มาดูกันครับว่ามีประเทศอะไรบ้าง เริ่มต้นอันดับที่ 15 ครับ ประเทศฟิลิปปินส์ครับ อันดับที่ 14 ประเทศอัฟกานิสถานครับ อันดับที่ 13 ประเทศเกาหลีใต้นะครับ คนเกลียดมากที่สุดในเอเชีย และเป็นอันดับที่ 17 ของโลกด้วยครับ อันดับที่ 12 ครับ ประเทศตุรกี อันดับที่ 11 ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ อันดับที่ 10เซอร์ไพรส์ไม่น่าเชื่อนะครับ นั่นคือประเทศญี่ปุ่นครับ คนเกลียดมากที่สุดอันดับ 10 ในเอเชีย และเป็นอันดับที่ 12 ของโลกด้วยครับ อันดับ 9 ประเทศอินเดียครับ คนเกลียดมากที่สุดในเอเชียครับ และเป็นอันดับ 10 ของโลกครับ อันดับ 8 ประเทศซีเรียครับ อันดับ 7 ประเทศอิรัก อันดับ 6 มีอิรักแล้วก็ต้องมีอิหร่านครับ อันดับ 5 ประเทศปากีสถานครับ อันดับ 4 ประเทศอิสราเอลครับ 3 ประเทศเกาหลีเหนือครับ และเป็นอันดับ 4 ของโลกครับ อันดับ 2 ประเทศรัสเซียครับ และเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยครับ และอันดับ 1 ประเทศที่คนทั้งโลกเกลียดมากที่สุดในเอเชีย นั่นคือประเทศจีนนั่นเองครับ และประเทศจีนนะครับยังเป็นประเทศที่คนทั้งโลกเกลียดมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับ ส่วนอเมริกาคู่แข่งของจีนนะครับ คนเกลียดมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าทำไมประเทศเหล่านี้ถึงเป็นประเทศที่คนเกลียดมากที่สุดในโลก เกลียดมากที่สุดในเอเชีย ทั้งๆที่ประเทศเหล่านี้ต้องบอกเลยนะครับว่าครึ่งหนึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้า เป็นประเทศที่เจริญ เป็นประเทศที่มีความเป็นผู้นำและเป็นประเทศที่มีอิทธิพลของโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะครับ เห็นด้วยไหมครับ คุณชอบประเทศนี้หรือคุณเกลียดประเทศเหล่านี้หรือเปล่าครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ